กราบสบายดี มื้อนี้พบกับต้อม Salanhchannel เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคอนเทนต์อ่าสิว่าจั่งใดวะเซอร์ไพรส์แม่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้นี่ก็เป็นมื้อวันที่เก้าเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่เป็นวันที่สิบ วันที่สิบก็คือเป็นวันเกิดของแม่ มื้ออื่นนี่นะเนาะ ต้อมก็เลยแบบสิเฮ็ดจั่งใดน้อสิท่าน่ะอวยพรแม่ตอนแลงบ่ ก็มื้ออื่นก็เพราะว่าออกพรรษาแหน่วันที่สิบเดือนสิบเนาะออกพรรษาลอยกระทงใส่บาตรตอนเช้านี่ก็เสียเวลาได้ไป ตอนแลงเพิ่นพัดว่าสิไปเบิ่งกันน่ะบั้งไฟพญานาคแหน่ต้อมก็เลยออกมาตีตีดอกเนาะหรือว่าเล่นแบดมินตัน เล่นแบดมินตันแล้วก็เลยมาแวะซื้อเค้กไว้แล้วก็ตอนเช้าประมาณแม่จะมักลุกมาคันว่าไปใส่บาตรแม่จะมักลุกมานึ่งข้าวมาอิหยังก็ประมาณห้าโมงเช้าเนาะต้อมก็สิเอาเค้กมาเป่าเนาะเค้กมาเป่าให้เพิ่นอ่าก็เบิ่งเนาะว่าสิเป็นแนวใดแต่ว่าตอนนี้นี่ต้อมสิออกไปซื้อเค้กให้เพิ่นก่อนโอเค ตอนนี้ต้อมก็มาอยู่หน้าร้านซื้อเค้กละ เค้กแท้ต้อมจะบ่เลือกเอาก้อนใหญ่หลายเพราะว่าครอบครัวต้อมบ่ค่อยมักกินเค้กปานใดเนาะแล้วก็ซื้อไปอวยพรเค้กแต่ละเทื่อครับบ่ค่อยมีไผกินซะนะเอาก้อนน้อยๆน่ารักๆพอเนาะไปให้แม่โอเคนี่ตัวนี้ก็จะเป็นร้านเค้กข้าวผักข้าวหลายๆนี่สบายดี อยากได้เค้กเอาเค้กประมาณเอ่อ
มีก้อน
ก้อน
ราคาห้าสิบห้าแสนห้าสิบ
บ่เอาก้อนน้อยธรรมดานี่เพราะว่าอยู่เรือนบ่มีไผกินเค้กแน่เอาเราไปเป่าซื่อๆแนะนำเป็นก้อนใด
ตัวนี้ห้าสิบห้า
แล้วตัวน้อยนี่ดิ
เพียง
ตัวนี้
สี่
แซ่บบ่เป็นเค้กแซ่บเลยบ่
แค่ตัวนี้ห้าหนึ่งเอง
ตัวนี้เป็นเค้กแซ่บเลยเนาะอืมเอาแบบนี้บ่แบบนี้กับแบบนี้อันไหนแซ่บกว่ากัน
แบบนี้
แบบนี้มันบ่
เลยเพราะว่าตัวนี้จะเนื้อแป้งหลาย
คันซั้นล่ะเอาโตบักพร้าวนี่อันหนึ่ง
ตัวนั้นใบเตยตัวนี้นมสด อันนี้ช็อกโกแลตมะพร้าว
แม่นบ่ เอาเป็นมาสามอันเลย เอาไปจุ่มใส่กันเอาตัวนี้แซ่บกว่าเนาะ
โดย
ขอเทียนนี่อย่างนั้นเลย
มีแดนสามอัน
ใส่มาเดี๋ยวทายก็ <laughs> ทีนี้จะมี เค้กเป็นตัวนี้เป็นใบเตยเนาะ
โดย
ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้เป็นอย่าง
นมสด
นมสดโอเคเอามาจุ่มกันเสร็จเลยแล้วก็จะมีเทียนเนาะ โอเคเท่าไหร่นี่
อะไร
ก้อนเท่าไหร่ก้อนสิบสี่ว่ะ
โดย
พอดีพอดีงามเนาะสี่
สอง
สิบสองพันโอเคเดี๋ยวต้มสิจ่ายเงินเป็นเงินสดกันเด้อ ก่อนที่ต้อมสิซื้อเค้กแบบนี้ไปก็คืออยากเอาเป็นก้อนอยู่ความจริงก็อยากเอาเป็นปอนด์สองปอนด์พุ่นแหละ แต่ว่าเอาไปเท่าไหร่แล้วบ่เคยมีคนกินหมดจักเทื่อไม่ไผก็ย่านตุ้ยช่วงนี้เอาพอสดกะเป็นเบาหวานซะ <coughs> กินหวานก็บ่ได้ <coughs> โอ้ยอาการก็ยังบ่ดีปานใดฮะเนาะ แม่ก็คันว่าลดหุ่นช่วงนี้ ก็เลยซื้อไปเป็นก้อนน้อยแบบนี้แหละกินง่ายๆสบายๆ มีแต่พวกลดหุ่นนะช่วงนี้นี่ กินเบียร์แทบบ่เป็นหยังแต่กินของหวานตุ้ย <laughs> โอเคถ้าเบิ่งเนาะว่ามื้ออื่นเช้าสิเป็นแบบใด นี่เนาะ ต้อมมาฮอดเฮือนต้อมก็ได้ไปอ่า ออกไปซื้อขนมนี่ ไปซื้อขนมอยู่อ่าอหย่างก็ห้านอ่าเขาเอิ้นว่าห้านสะดวกซื้อเนาะอยู่ห้านซื้อโชคทวีเนาะนี่ต้อมก็จะซื้อมาเป็น ขนมยูโรนี่ เขาว่านี่ ใส่บาตร สิว่าจั่งใดวะเว้าตามความเชื่อเนาะเวลาเราไปใส่บาตรนั่นละแม่น เวลาใส่หยังไปมักอันใดอ่าหิบใส่ไปเพราะว่าตายไปแล้วสิได้กินอันนั้นเขาว่าจั่งซี้ตามความเชื่อ <laughs> ตามที่ว่าต้อมได้ยินมาเนาะ นี่ขนมยูโรต้อมมักต้อมก็ซื้อนี่ เซี่ยงไฮ้ เอามาสามอันนี่ อันนี้ต้อมก็มักเนาะรสช็อกโกแลตนี่ แล้วก็มี เอลเซ่เด้ ตัวนี้เอลเซ่น่าจะเป็นเอ่อรสอหย่างวะอันนี้ โอ้ <coughs> ตัวนี้ไส้ สอดไส้ครีม กลิ่นชานมโอ้ยคิดได้มันรสมะพร้าวนี่จับมานี่ ต้องมักรสมะพร้าวเนาะตัวนี้แต่ก็บ่เป็นหยัง ขึ้นซื้อว่าเอลเซ่ก็แซ่บนะครับ นี่ อันสุดท้าย ฟันโอ อันนี้ต้อมกับมักเนาะ นี่แหละ เขาใส่บาตรยังไปตายไปก็ได้กินอันนั้นแหละ <laughs> โอเคมีแต่ว่ามื้ออื่นเช้าแล้วก็เตรียมใส่ขันแล้วก็ หลังจากแบบ เป่าเค้กให้แม่แล้วแล้วก็สิชวนแม่ไปใส่บาตรอยู่วัดเนาะแล้วก็ต้อมก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะว่าเออในวัดมีคนหลายบ่ อ่า แล้วก็ตามประเพณีอยู่ลาวนี่เวลาใส่บาตรนี่เฮ็ดแนวใดเนาะอยู่เวียงจันทน์นี่โอเค ไปกันเลยเจอกันมื้ออื่นเช้า เนาะตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าโมงเช้าละต้อมก็ได้ตื่นขึ้นมาเนาะความจริงก็ต้อมก็เจ็บท้องนั่นแหละไป เจ็บท้องตั้งแต่ตอนสองโมงพู้นนะ ตื่นมาแล้วก็พอดีมาเบิ่งเตะบานต่อ เบิ่งเตะบานจนฮอดพอดีเกือบห้าโมงนี่ หลังจากนั้นก็เลยโอ๊ยอย่าเลยไปเอาเค้กแล้วก็มาจัดไว้ให้แม่เลยเนาะแล้วก็มีแต่รอท่าให้แม่ตื่นขึ้นมา นี่เค้กกะก้อนน้อยๆแต่ว่าสวยงามเนาะต้อมก็สิแกะใส่สามก้อนเลย จะเอาเป็นแต่เค้กแซ่บๆมาเลยเนาะนี่เดี๋ยวต้อมสิจัดจานเลย นี่แกะตัวทำอิฐไปแล้ว ต้องค่อยๆเอาออกอือมันมีถุงยางห่ออยู่นำสมพอมันบ่เป็นหยังตัวนี้จะเป็นเค้กอ่าอีสังวะลองดูลองซื้อมันปะตัวนี้จะเป็นอืมมันก็บอกแต่ว่าโคโคนัทเค้กเป็นเค้กมะพร้าวหมดเลยเนาะนี่ตัวนี้จะเป็นเนื้อมะพร้าวอีกอันหนึ่งเป็นเนื้อช็อกโกแลตว้าวสมมุติเนาะจัดจานแบบนี้อืมบ่พอดีเว้ยแบบนี้น่าจะโอเคกว่าเรียบร้อยจัดหน้าเค้กให้แม่แล้วนี่ สาม สาม สามรสสามสไตล์เนาะนี่งามๆแล้วก็มีแต่สิเอาเทียนปักแล้วก็เกียมไว้ให้แม่เลยนี่เนาะตอนนี้แม่ก็กำลังสินึ่งข้าวอยู่เนาะนี่เดี๋ยวต้อมสิเริ่มจุดไฟเลย Happy birthday to you.
จะดึกจะดึก
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ่ะอธิษฐานแม่
สาธุรับโชคแต่ดึกแต่เช้าเนาะค่ะผู้ค้าร่ำรวยอย่างนี้เด้อคืดเงินให้เต็มกำคืดคำให้เต็มกบให้หังให้มีให้ไรให้มาสาธุ
เอาเอออ่าอย่าสิบอกว่าโอ้เหม็นปากโอ้นี่เค้กแซ่บปะเนี่ย
นี่นะ
เออ
มาแต่ดึกกันสิล่ะ
นี่เนาะหลังจากอันน่ะที่ว่าอวยพรวันเกิดแม่ไปแล้วก็มาเกียมเครื่องใส่บาตรต่อเลยเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษานี่แล้วก็สิไปใส่บาตรอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละจะเป็นวัดป่าเนาะคือบ้านดอนนูนบ้านต้อมยูนี่จะมีวัดอยู่สองวัดก็คือวัดที่ว่าอยู่ในในบ้านนี่แหละอยู่ใกล้กับตลาดแล้วก็วัดที่ว่าอยู่ใกล้อันน่ะบ้านต้อมนี่จะเป็นวัดป่าซึ่งวัดตัวนี้ต้อมก็เคยไปบวชอยู่หั่นเนาะตั้งแต่พูนสองพันสิบหกพู้นแหละโอเคเนาะมีแต่ว่าตอนนี้ต้อมก็สิเตรียมเครื่องที่ว่าซื้อมาเมื่อคืนนี้ให้ครบนี่แล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดเลยโอเคตอนนี้ก็ต้อมกับแม่กับเกียมมาใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยนี่เด้
คนละหา
กำลังอธิษฐานอยู่เนาะ
ดังคำสุภาษิตที่เพิ่นกล่าวไว้ว่าบุญบุญนี้บ่มีไผเพิ่นแก่มันแย่งบ่ได้นางว่า
บุญออกพรรษาตรงกับวันเกิดเนาะ
นางบัว นี่จันมณีน้ำแปดซี่หนึ่งแก้ว แล้วก็ติดต่อตามมาด้วยศรัทธาของนางบัวลอยจันมณีน้ำดื่มสามแก้วพร้อมด้วยครอบครัวและลูกหลานสาธุขออนุโมทนาบุญนำเด้อไม่ออกเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทานน้ำก็ขอให้เป็นเศรษฐีทานเงินก็ขอให้มั่งมีสีสุขทานมื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลง มื้อนี้เลขก็ออกบ่ แม่นบ่ไม่ออกขอให้ถึงเลขเด้อไม่ออกเด้อ สาธุก็ขอเฮียนเชิญเจริญพรเด้อไม่ออกเด้อถ้าว่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วอยากมาร่วมอุปโมทนา ฝากทรัพย์ฝากชื่อเสียงไว้ในบรมวรพุทธศาสนา เพื่อสร้างสาวัดวาอารามให้รุ่งเรืองเรืองเรื่อง เป็นบุญเป็นกุศลได้ไม่ออกเนาะ เป็นอย่างจึงว่าเป็นบุญเป็นกุศลเฮาสร้างในมื้อนี้ ในอนาคตในอนาคตภายภาคหน้า บาดลูกบาดหลานของเฮาได้เห็นเพิ่นก็สิถามได้ไม่ออกโอ้ยอีแม่เอ้ยแม่เฒ่าเอ้ย ปู่ย่าเอ้ยมันไผเนาะสร้างสาวัดวาอารามนี้คืองามแท้เอาซั่นอ่าอืมเพราะว่าใน วัดวาอารามมันจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งและก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะค้ำจูนในพุทธศาสนาของเฮาไปส่วนลูกส่วนหลานส่วนเลนของเฮาไปเพราะฉะนั้น บาททอดในอนาคตข้างหน้าสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีข้างหน้าข้าเจ้าถามมานี่เออไผสร้างสากับครูบาอาจารย์บ่ซั่นองค์นั้นองค์นี้ก็พร้อมด้วยญาติพี่น้องเออสร้างสาจึงได้มาเป็นผู้เข้ามื้อนี้อ่า ฉะนั้นแล้วก็ขอเฮียนเชิญเจริญพรเด้อไม่ออกเด้อเพิ่นว่าชีวิตคนเฮานับมือสั่นคืนและวันนับมือผ่าน มันบ่เป็นแก่นสารต่างกันพันห้อย อันว่าตัวของข่อยก็คือดังเจ้าเด้อไม่ออกคนเฮาเกิดแก่เจ็บตายนี่คือวัฏสงสาร
นี่เนาะหลังจากใส่บาตรแล้วแล้วก็ พาแม่มาไหว้พระวันเกิดเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเกิดของเพิ่นเนาะ นี่ พระวันพุธเนาะพระวันประจำตัวของแม่นี่ จะเป็นพระยืน ส่วนของต้อมก็เป็นพระนั่งเนาะวันพฤหัสนี่ สององค์ต่อไปเลย ตัว เยอะมันจึงอิ่ม